อันนี้ก็เป๋นพื้นที่ด้านข้างตี้อยู่ของ รพ.สต. นะครับ ต๋อนนี้เฮาก็พยายามตี้คิดค้น จากก๋านตี้ลงชุมชนก็พยายามจะใจ๊แนวคิด บ้านเฮาส่วนใหญ่จะเป๋นเกษตรกรนะครับเนาะ ก็มีองค์ความฮู้เรื่องของเกษตรอะหยังต่างๆ มานะครับ ก็มีองค์กรภาคีเครือข่ายอย่างต่างหลากหลายหลายอย่างนะครับเนาะ มาส่งเสริมหื้อเรื่องอาชีพ ต๋อนนี้ก็เลยพยายามมองกลับไปตี้ในชุมชน ลองเล่นเรื่องกล้วยนะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็มองเป๋นสภาพพื้นที่ อาจจะเป๋นตี้ลุ่มหน้อย เฮาก็ใจ๊ภาคีเครือข่ายในก๋านตี้ขอดินคนละด้ำสองด้ำสามด้ำกั๋นไปนะครับเนาะ เฮาก็จะได้มีก๋านคัดดินตี้ดีหน้อยนะครับ ดินตี้ลุ่ม ดินตี้นา ในก๋านปลูกกล้วยนะครับ ปลูกกล้วยขายหน่อ เริ่มแรกเฮาจะทำตี้ รพ.สต. ก็จะมีกลุ่มของ CG นะครับ เป๋นแคร์กิฟเวอร์ตี้อยู่ในชุมชน แล้วก็แคร์แมเนเจอร์ หรือว่าพวกผู้ดูแลในครอบครัวอย่างต่างๆ ได้มาเฮียนฮู้เกี่ยวกับเรื่องของก๋านสร้างอาชีพนะครับเนาะ เฮาก็เริ่มต้นของก๋านปลูกกล้วยนี่แหละ เพราะว่าตี้จริงมันแปรรูปได้หลายอย่าง ขายตึงหน่อ ตึงใบ ตึงอะหยังต่างๆ นะครับ จะใจ๊ภาคีเครือข่ายต่างๆ มาสอนหลังจากตี้ปลูกกล้วยไปแล้วนะครับเนาะ อันนี้จะวางแผน เฮาจะทำเป๋นระบบน้ำหยด อันนี้ก็ได้รถไถจากชุมชนนะครับ มาจ้วยขุ จ้วยไถ จ้วยปรับสภาพพื้นที่หื้อมีความเหมาะสมนะครับ วันพูกเฮาจะปลูกประมาณสัก 200 หน่อนะครับ ปลูกกล้วยนะครับ ตี้ในชุมชน รพ.สต. บ้านตั้ม ตำบลบ้านตั้ม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยานะครับเนาะ นี่ปรับจากตะกี้หญ้าเต็มแพทนะครับเนาะ เริ่มจากขุ จากก๋านปรับ มันก็มีความงาม จากเหมาะนะครับเนาะ ดูละร่มรื่น เหมาะหูเหมาะต๋านะครับเนาะ อันนี้ฝั่งนี้ก็ใจ๊ผานเจ็ดหยอกไปเลยนะครับเนาะ ไถ ตอนนี้จะตี้ลุ่มหน้อย เดี๋ยวคงจะจักแนวหื้อเป๋นยกฮ่องขึ้นมานะครับเนาะ มันจะได้บ่ น้ำจะบ่ท่วมนะครับ ดินคงจะเป๋น อันนี้เป๋นตั๋วอย่างของหน่อนะครับเนาะ พูกเฮาจะปลูกกั๋นนะครับ หน่อกล้วยน้ำว้า อาจจะมีกล้วยหอมทอง แล้วก็กล้วยไข่ อันนี้เป๋นตั๋วอย่างตี้ปลูกไปแล้วนะครับเนาะ ตี้เจียงฮายนะครับ เฮาก็ได้หันไอเดียอะหยังต่างๆ ก็พยายามขยายเข้าสู่พื้นที่ เน้นสิ่งตี้จับต้องได้ ทำง่าย ทุกคนสามารถทำได้นะครับ หลังจากนั้นไปถ้าเกิด รพ.สต. เฮามันขึ้นหน่อขึ้นอย่าง เฮาจะมีก๋านแจกหื้อกับกลุ่มเปราะบางนะครับเนาะ กลุ่มตี้อยู่ในชุมชนนะครับ ตี้บ้านตั้มนะครับเนาะ ตำบลบ้านตั้ม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยานะครับ อันนี้ในส่วนมากของ รพ.สต. ก็ฮับผิดชอบหลายหมู่บ้านนะครับเนาะ แล้วก็มีหน้าอ๋องหน้าอ่อนพยาบาลลงชุมชน ก็พยายามจะใจ๊ความฮู้ต่างๆ ตี้ประสบการณ์ตี้ผ่านมาได้ถ่ายทอด นี่ตั๋วอย่างตี้ดินนะครับ อันนี้เป๋นตี้แปลงตี้แม่จันนะครับเนาะ แล้วบ่าเดี่ยวสักกำจะหันภาพแหมอันนะครับ อันนี้เป๋นมุมนะครับเนาะ ตี้เปิ้นปลูกเนาะ งามขนาดนะครับนี่นะครับ ตี้จริงมันเป๋นพื้นฐานอยู่แล้ว กล้วยตี้จริง ต๋อนนี้ราคาก็ดีนะครับ หวีนึ่งประมาณ 5 บาท 10 บาท นะครับ บางอันก็ทะลุไปถึง 10 15 บางทีหวีในกรุงเทพฯ 40 นะครับเนาะ ตี้จริงเฮามองข้ามนะครับ ตี้จริงใบก็สามารถขายได้เนาะ ถ้าเกิดเฮามองเป๋นระบบเนี่ย แถวสามเวียงใหม่ก็ปลูก เปิ้นใจ๊ใบตี้ทำเป๋นเกี่ยวกับตี้เป๋นห่อป๋าส้มป๋าส้มอย่างนี้เนาะ เฮาก็สามารถจัดจำหน่ายได้ แล้วก็สามารถตี้จะเอาใบตั๋วนี้มาทำเป๋นประดับตกแต่ง หรือว่าทำเป๋นออกแบบเรื่องของบายศรีสู่ขวัญพวกนี้ได้นะครับ อันนี้เป๋นหน่อตัดนะครับเนาะ ตี้เปิ้นปลูกไป พวกนี้เฮาจะใจ๊วิธีหลากหลายหื้อป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยได้เฮียนฮู้ พวกนี้อาจจะมีวิไลหอมผญามาจ้วยตวย อันนี้เป๋นตั๋วอย่างนะครับ ตี้กรุงเทพฯ นะครับ เป๋นของอาจ๋ารย์นะครับ ตี้เปิ้นปลูกไปนะครับ ใจ๊เวลา 6 เดือนนะครับ งามขนาด อันนี้เป๋นจุดใฝ่ฝันตี้เป๋นตั๋วกระตุ้น หลังจากตี้ รพ.สต. ปลูกไปแล้ว อีก 6 เดือนจะเป๋นจาใดนะครับ
กราบไหว้บวงสรวงสักการะพ่อขุนงามเมือง ปั่นจักรยานออกกำลังกายรอบชายกว๊าน ลมเย็นพัดผ่านพายเฮือเล่นอยู่กลางน้ำ รอยยิ้มหวานๆ กับบรรยากาศอันงดงาม สุขทุกโมงยามน้ำตกภูซางและภูลังกา มาแอ่วพะเยามาแล้วอยากมาอีก ก็อยากจะปิ๊กติดใจเมื่อได้มา